สุขกับทุกข์มัน เป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันมันมาจากการปรุงแต่ง
เขาไปนั่งคิดแล้วมันก็ไม่แตกค่ะเลยขอความเมตตา
มันก็เป็นเวทนาทั้งคู่สุขเวทนาทุกขเวทนา ยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ไม่ได้ ดูมันเฉยๆดูใจกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์กับมันอันนั้นสงบ สุขอื่นไม่มียิ่งกว่าความไม่ดีเท่ากับความสงบ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่โยมคิดมันก็ทุกข์นะ ปรุงแต่ง ถ้าดูเฉยๆมันไม่ปรุงแต่งมันก็ไม่ทุกข์ไม่สุข มันเป็นอิสระไม่อยู่ใต้อำนาจของเวทนา
อาศัยอะไรเป็นตัวพิจารณาคะ
ตัวคิดก็ตัว จำมาจากสัญญาความจำ สุขกับทุกข์กันตัวเดียวกันอยู่ มาจากเราปรุงแต่ง
มี สำหรับผู้เริ่มต้นมันมีแบบง่ายไหมคะเพราะว่าถ้าพูดอย่างนี้มันก็คือ ต้องอาศัยปัญญาถูกไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าคนที่ยังมีปัญญาในทางพระศาสนาน้อยคิดยังไงคะ
ก็สุขสุขทุกข์ทุกข์ ก็สุขสุขสุขทุกข์ไปก็รับไป ก็ปัญญาน้อยก็ต้องรับไปทั้งสุขทั้งทุกข์
หมายความว่า แสดงว่าหมายถึง เราจะเข้าใจได้ก็ด้วยการเจริญปัญญา
ถ้าจิตเราเหนือสุขเหนือทุกข์มันก็ไม่มี พ้นที่อิสระทั้งหมด เพราะมันไม่ มันขันธ์ห้ามันไม่ใช่ของเรา เราอาศัยชั่วคราว แต่มันก็ต้องเสื่อมมันสุขก็ไม่จริง ไม่เสื่อมนะถาวรไหม พุทธเจ้าไม่ได้สอนผิวๆสอนลึก มันต้องเดินด้วยตนเองนะ ทำไปเรื่อยๆจะเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น เหมือนว่าร่างกายเราเนี่ยเราใช้ชั่วคราวเลย มีใครไม่แก่บ้าง เกิดมาต้องแก่นะ เดี๋ยวเวลา มันต้องจากไปเรื่อย มันต้องพลัดพรากจากกันสักวันหนึ่ง ถ้าเราไม่ยอม รับเรื่องนี้ก็ไม่ยอมรับความจริงก็จะทุกข์อีก ก็ยอมรับความจริงมันก็ไม่ทุกข์ เพราะ มันไม่ใช่ของเราเรา สืบทอดอ่ะ แต่ก็โชคดีนะเรามาเกิดเป็นคนได้ มันพุทธศาสนาเราไม่มีพระเจ้าเนาะพระเจ้าช่วยไม่ได้ เป็นกฎธรรมชาติ เป็นกฎธรรมชาติ แต่ว่าก็ดีนะ ไม่มีอะไรเป็นใหญ่ กรรมเป็นใหญ่ ไปตามกฎของกรรม โยมว่าคนรวยมากๆมีสุขไหม ทีก็มันก็ไม่ใช่สุขจากการมีเงินอย่างเดียว ทุกเรื่องอื่นก็มี บางครั้งเรา ไปรู้เรื่องความเป็นจริงของ สัจธรรม ของโลก ใหม่ๆก็อาจจะทุกข์ พอรู้ไปจริงๆเรื่อยๆแล้วมันไม่ทุกข์หรอก พอรู้ว่ามันไม่ใช่ ยึดถือไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อันนี้มันจะสูงขึ้น จะไปยึดเกาะอยู่อย่างเดียวก็ไม่มีทางหลุดรอดเลย ทุกข์ไหมนะฟังทุกข์ไหม ฟังแล้วทุกข์ไหม
ไม่ได้ทุกข์แล้วก็ไม่ได้สุข
ดูความจริงแล้วก็ใคร่ครวญไป
อยากสุข